รวมไอเทมที่ทหารไทยยุคใหม่ควรจะมีภาคสองครับ สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วครับ ซึ่งก็ผ่านมานานมากแล้วด้วย ตอนนั้นเราได้ทำคลิปรวมอุปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัย สร้างมาเพื่อให้ทหารไทยปฏิบัติภารกิจได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้น ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยมันก็มีอยู่ สี่ห้า อย่างครับ ทั้งแว่นตากันสะเก็ด หูฟัง earplug เป้สนาม แพทแล้วก็รองเท้ายุทธวิธีเท่ๆครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ทหารไทยควรจะได้ใช้เนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกเยอะเลย วันนี้ Valor Story เลยได้รวบรวมเกียร์หรือว่าอุปกรณ์ทางทหารขั้นพื้นฐานมาให้ทุกท่านได้ชมกันต่อครับ มาดูกันว่าทหารไทยควรจะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างครับ หนึ่ง อุปกรณ์ปฐมพยาบาลส่วนบุคคล Individual First Aid Kit หรือ IFAK ครับ ในการฝึกของทหารหรือระหว่างปฏิบัติภารกิจเนี่ยเราอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้น อย่างการห้ามเลือดให้กำลังพลในหมู่คู่บัดดี้หรือปฐมพยาบาลให้ตัวเองทำให้กำลังพลแต่ละนายเนี่ยควรจะมีชุด IFAK ติดตัวไว้ครับ หรือจะเป็นชุด Mini First Aid Kit หรือ เอ็ม แฟค ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าถ้าต้องรออุปกรณ์จากเสนารักษ์ทีเดียวเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันครับ และ IFAK ครับก็ควรเป็นอุปกรณ์ของแท้ที่ได้มาตรฐานเพื่อให้มั่นใจว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถช่วยชีวิตเราและเพื่อนในหมู่ได้จริงๆ และแน่นอนครับว่าชุด IFAK คุณภาพที่ได้มาตรฐานก็ต้องไปซื้อที่ไหนครับ ที่ร้านเวเลอร์อยู่แล้วสิครับ มาตำกันได้เลยครับ ข้อ สอง ถุงมือยุทธวิธีครับ ในการออกฝึกแต่ละครั้งครับ อุปกรณ์ที่หลายๆหน่วยจะแจกจ่ายให้กำลังพลเพิ่มเติมก็คือถุงมือนั่นเองครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นถุงมือธรรมดาที่อาจจะเพิ่มความแข็งบริเวณสันหมัด หรือไม่มันก็เป็นถุงมือตัดอ้อยดีๆนี่แหละครับ ดูแล้วคลาสสิกสุดๆ อย่างการกริปปืนเวลายิงหรือเข้าตีเนี่ยถุงมือแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะงั้นครับการเปลี่ยนมาใช้ถุงมือทางยุทธวิธีที่มีความหนากำลังดี บวกกับวัสดุที่ทนทาน แล้วก็เหมาะกับการใช้งานทางทหาร จึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ โดยเฉพาะถุงมือยุทธวิธีของแบรนด์ mechanixwears ที่ทางเวเลอร์เราจัดจำหน่ายด้วย ของดีจัดๆเลยล่ะครับ มีหลายแบบหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ นอกจากจะเหมาะกับภารกิจทางทหารแล้ว ยังมีรุ่นที่ใช้ในงานช่าง หรือใส่ขับมอไซค์เท่ๆก็ยังได้ แถมมีลายสุดเท่ให้เลือกมากมาย พลางทบรุ่น limited ก็มีให้จับจองด้วยนะครับ สาม เสื้อรองในที่ระบายความร้อนได้ดีโคตรๆการปฏิบัติงานในที่ตั้งหรือออกสนามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทหารไทยต้องใส่กันอยู่ทุกวันก็คือเสื้อรองในนั่นเอง แต่ว่าถ้าหากเสื้อรองในมันดันมีความหนาหรือว่าอมน้ำมากเกินไป มันก็จะเก็บเหงื่อเราไว้อย่างกับโดนน้ำสาดในวันสงกรานต์ทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีนัก ส่งผลให้ตัวกำลังพลเองเนี่ยก็ปฏิบัติภารกิจได้ไม่สะดวกครับหรือว่าถ้าร่างกายเราร้อนมากๆ ก็จะมีโอกาส heat stroke แดกได้เลยทำให้ทหารไทยครับควรจะเลือกเสื้อรองในที่ระบายความร้อนได้ดี เนื้อผ้านุ่มสบาย ใส่แล้วต้องไม่คันยิบยิบเหมือนกับหมามุ้ยเกาะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องใส่ชุดฝึกทับไปอีกชั้นหนึ่งนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าอยากได้เสื้อรองในคุณภาพดี ผ้าเบาสบายระบายความร้อนได้ง่าย ก็อยากให้มาลองหยิบจับเนื้อผ้าลองใส่ Valor พี เอ็กซ์ ดูสักครั้งหนึ่งครับ แถมสามารถสกรีนลายเท่ไว้ใส่อวดเพื่อนเวลาถอดครึ่งท่อนได้อีกด้วย ส่วนราคาเนี่ยก็สบายกระเป๋าครับ ลองเข้ามาเลือกซื้อเลือกตามกันดูแล้วกันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ทหารไทยควรจะมีติดตัวกันไว้นะครับ ใครคิดว่าทหารไทยควรจะมีอุปกรณ์ชิ้นไหนนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยละกันครับ สั้นๆ ง่ายๆ ขอขายประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Valor พี เอ็กซ์ Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ Valor พี เอ็กซ์ จาก Valor Tactical
โปรโมชั่น Stock Out Sale ลดกระหน่ำสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พบกับสินค้า Tactical แบรนด์ชั้นนำกว่า สี่สิบ แบรนด์ และนี่คือแบรนด์ที่ร่วมโปรโมชั่นในครั้งนี้ปั๊มปามโปรโมชั่นเริ่มแล้วเด้อตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ของถูกและดีมันมีอยู่จริงที่ Valor Tactical ขืนมาช้าสินค้าจะหมดเอานะคะ ไปซื้อกันค่ะ